สวัสดีครับผม .a
ผมดอทบี
อ่าวันนี้เรามาแจกอีกแล้ว
แจกอะไรครับ
<laughs> ก็คือเดือนที่แล้วเนี่ยเราได้ประกาศเป็นโปรโมชั่นประจำเดือนเอาไว้นะ ก็คือเราจะแจก
ใช่
Bhaeko หนึ่งตัว
อ๋อ Bhaeko
ก็คือเคเลีย Bhaeko นั่นแหละเดือนเดือนที่แล้วนี่เป็นตัวที่น่ารักที่สุดละแต่เดือนนี้นี่ไม่ใช่ละ
อ๋อ
มีตัวใหม่มานะแต่ว่า
ก็อาจจะมีตัวใหม่
ใช่ แต่ว่าเราก็จะแจกหนึ่งตัวสำหรับคนที่ซื้อกับเรานะ ซื้อมากก็มีสิทธิ์มาก
อืม
วันนี้เราก็จะมาแจก
เป็นตัวยังไงครับ Bhaeko
อ่าเดี๋ยวเราไปดูก่อนสำหรับคนที่ไม่รู้นะ น่าจะรู้กันหมดแหละนะ Bhaeko คือตัวนี้นะครับ
อ๋อ อ่า
เป็นเคเลียที่เป็นรูปเสือนะเดือนที่แล้วก็เคยให้โหวตกันว่าอยากได้ตัวไหน
อืม
ก็ตอนนั้นแข่งกับเบบี้โรชานนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย
ใช่ใช่
Bhaeko ก็
ชนะ
ชนะแบบขาดลอยนะ สุดท้ายเราก็เลยตัดใจว่าเอ้ยเราแจก Bhaeko ให้กับเอ่อคนที่เป็นลูกค้าเราดีกว่าเนาะ
อืมครับ
เดี๋ยวเรานี้เราก็จะมาสุ่มกันนะครับ ว่าใครจะได้ Bhaeko ตัวนี้ไปนะ
อืม
ก็อันนี้จะเป็นไฟล์ข้อมูลคือคนที่ซื้อกับเรานะ ซื้อมากก็จะมีสิทธิ์มาก
อ่าใช่
มันจะมีชุดตัวเลขอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็คือชุดตัวเลขที่ใช้บอกว่า
อ่า
คือเราจะไปสุ่มตัวเลขขึ้นมานั่นแหละ ที่อยู่ในช่วงตั้งแต่หนึ่งถึงเลขนี้
อืม
สองหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบห้าเนี่ย
อืม อืม
นะ ถ้าตกที่เลขไหน คนนั้นก็ได้ไป
ใช่ใช่
นะ ก็เดี๋ยว
แล้ว แล้วทำไมคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมีหลายตัวเลขจังคือยังไงครับ
ก็คือซื้อหนึ่งบาทก็จะได้หนึ่งตัวเลข
อ๋อก็คือหนึ่งสิทธิ์อันนี้ก็คือซื้อหลายอันก็ได้หลายสิทธิ์อ๋อ
ใช่ หลายอันใช่ครับผมแล้วผมจะให้ดูเร็วๆแล้วกันนะ เพราะว่าถ้าจะไล่ทีละคนเนี่ยมันจะไม่ทัน มันจะเสียเวลา
ใช่ใช่ใช่
นะก็คือเนี่ยไล่ไปเรื่อยๆนะครับ มีตั้งแต่โอ้ช้ามากเลย เดี๋ยวเลือดเปิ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 ดนะ
อ่าโอเค
ก็คนแรกก็คือคุณสิบสี่ดีกรี
สี่สิบดีเกเออคือคนแรกที่มาซื้อกับเรา
สี่สิบดีกรีอ่ะโอเคนะคนสุดท้ายก็คือคุณยิ่งลักษณ์นะครับเพิ่งซื้อเมื่อกี้
ใช่ คุณยิ่งลักษณ์ครับ เครียดครับเครียดช่วงนี้
<laughs> นะคุณยิ่งลักษณ์ก็มาซื้อกับเรา
<laughs> ฮะ ครับ
ก็อ่าเราจะใช้เว็บ
ครับ
สุ่มตัวเลขเว็บนี้นะครับ ก็คือเว็บ random ก็คือแอดมินเขียนโปรแกรมไม่ทัน ไม่ค่อยมีเวลาช่วงนี้ก็เลยมาใช้เว็บสุ่มตัวเลขเอาแล้วกัน
อ่าใช่ใช่ ครับ
นะแล้วก็จะสุ่มนะครับ อันนี้มันเป็นภาษาอังกฤษเนาะแต่ง่ายๆก็คือเราจะสุ่มตัวเลขขึ้นมาตัวหนึ่ง
อืม
นะเป็นเลขหนึ่งถึงสองหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบห้า
สามห้าเออ
นะครับผมโดยสุ่มขึ้นมาแค่อันเดียว
อืม
นะก็เราจะแจกเอ้ยเราจะสุ่มขึ้นมาสามคนแล้วกัน
ตัวสำรองก่อนเนาะอ่า
ก็คือมีตัวสำรองสองคนแล้วก็ตัวจริงหนึ่งคน
อ่าครับ
แต่จริงๆคิดว่าตัวจริงคงมาเลยแหละเพราะคนเคยซื้อกับเราก็คงคงไวอยู่แล้วแหละ
ก็ก็ไม่แน่นะขนาดคีย์นี่ได้ตัวสำรองหมดนะคีย์ที่เราแจกกันก่อนเนี่ยก็ต้องรอดูกันครับ
นั่นดิ
เออ
ก็อันนี้ก็คือเหมือนเดิมกติกาเดิมก็คือสองวันนะให้มาเอา
อ่าใช่ใช่
ถ้ามาเอาภายในสองวันไม่ได้อย่างน้อยก็คือส่งเมสเสจมาแจ้งก่อนอะว่าเอ้ย
ติดธุระอะไรสักอย่างเออ
ติดธุระอะไรสักอย่างยังมาเอาของไม่ได้แต่อย่างน้อยก็คือมารายงานตัวก่อน
อืม
ถ้ารายงานตัวภายในสองวันก็มาเอาไปเลย
ใช่ ใช่ถ้าไม่มาก็เสร็จตัวสำรองไป
ใช่ตัวเรามีสองคนนะครับ
ไม่ต้อง ใช่
เดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกัน
ก็ตัวสำรองอันดับสองก่อน
อ่าตอนตอนสองก่อนก็เว็บนี้ใช้ง่ายมากครับรวดเร็วมาก
มา get number เลย ปุ๊บ
ปึ๊บ
ได้มาแล้ว
ได้มาแล้วสองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่นะครับ
สอง สี่ร้อยเก้าสิบสี่
เดี๋ยวเราเอาไปเสิร์ชเนาะ
อ่ะได้ใคร
ปึ๊บอ่าคุณนัทคุณนัทมาสเตอร์นะ
คุณนัสมาสเตอร์ครับ
อันนี้เป็นตัวสำรองอันดับสอง
อ่า ใช่
ตอนนี้นะ คุณนัทมาสเตอร์นะครับ
อืม
โอเค เดี๋ยวมาสุ่มต่อ อันนี้มันเว็บนี้มันใช้ง่ายมาก
อ่ะเกม
แล้วก็กด again มาสุ่มอีกทีนึงปึ๊บอ่า
ชึบอ่าหมื่นกว่า
ตัวคุณนัทมาสเตอร์นี่เป็นตัวสำรองอันดับสองนะครับอันนี้ก็เป็นตัวสำรองอันดับ
ครับ หนึ่ง
หนึ่งแล้วนะ เป็นใคร
ชึบ เทพซ่าครับศูนย์ศูนย์เจ็ด
อ่า คุณเทพสร้างศูนย์ศูนย์เจ็ดนะ เป็นตัวสำรองอันดับหนึ่ง
อืม ใช่
เนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวจริงกันดีกว่าว่า
เป็นใคร
ทั้งเดือนที่ผ่านมาเนี่ย คนที่ซื้อกับเราเนี่ย ใครจะได้เคอเรียเบโคไป
อ่า Bhaeko ไป เออ ตัวจริง
ถ้าซื้อห้าสิบบาทนี่คุ้มเลยนะ
เออ
<laughs> ซื้อห้าสิบบาทนี่คุ้มเลยนะ
อาจ เออ อาจจะดวงดีก็ได้ครับ
อาจจะดวงดีมากนะ เดี๋ยวมาดู
ชึบ สองแปดสามหนึ่ง
สองพันโอ้โหคนแรกๆเลยนะเนี่ย
คนแรกๆครับ
สองแปดสามหนึ่งใครวะ
ลุ้น
คนที่เพิ่งซื้อหลังๆนี่เซ็งละ
ไม่ได้แล้วไม่ใช่ละ
อดละ สำรองตัวจริงเลย
ชึบ สี่สิบดีกรี
สี่ สี่สิบจริง
เออ
นะครับ แต่อันนี้เราไม่ได้ล็อกนะ คือเว็บนี้มันสุ่มจริงๆนะ ไปลองสุ่มดูได้นะครับก็เว็บ
อ่า ลองซื้อ
random dot org
โอ
คุณสี่สิบดีกรีนี่ได้
้
Bhaeko ไป คิดว่าน่าจะมาเร็วมากคนนี้เพราะว่าเห็นติดตามเพจเราตลอด
อ่ะ ใช่ ใช่ ซื้อคนแรกๆเลยด้วย
โอ้
อืม ก็ได้คนนี้ไปถ้าถ้าไม่ติดต่อมาสองวันก็ได้ตัวสำรองไปนะครับ
ได้คนนี้ไปเนาะโชคดีมากเลย ครับผม ก็เดี๋ยวก่อนคนคนที่คนที่ซื้อมา
อืม
คนที่ซื้อกับเราเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเซ็งไป เพราะว่าเดือนหน้าเราก็มีแจกอีก
ใช่
นะครับผมแต่ว่าเราจะเปลี่ยนวิธีแจกใหม่นิดนึง
อืม
นะคราวนี้เนี่ยคือเราให้คนทั่วเราให้ให้คนโหวตกันนั่นแหละ เพื่อเลือกมาระหว่างโรชานกับ
อืม
Bhaeko ใช่ไหมสุดท้ายเรา
ใช่ใช่
สุดท้ายเนี่ยเราได้ Bhaeko แล้วเราค่อยมาแจก Bhaeko
ใช่
แต่ตัวอันใหม่เนี่ยเราจะให้ครั้งใหม่ของเดือนต่อไปเนี่ยก็คือตั้งแต่วันนี้จนสิ้นสุดเดือนจนจนต้นปีอะปีใหม่ครับ
ถึง สิ้นเดือนก็ปีใหม่เนี่ยแหละ เออ
หลังปีใหม่ก็น่าจะหลังปีใหม่สักไม่กี่วันเพราะอาจจะหยุด
ใช่ ใช่ใช่ใช่
กันหลายคนนะเราอาจจะรอช่วงวันที่
หยุดปีใหม่นั่นแหละ
หลังหยุดปีใหม่
ก็ใช่ใช่
อ่า เราก็จะมาเริ่มแจก
อืม
กันอีกทีหนึ่งโดยคราวนี้เราจะให้เราจะทำโปสเตอร์นะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่ซื้อกับเรานะครับ หรือว่าคนที่ไม่ซื้อกับเราจะโหวตให้คนที่ซื้อกับเราก็ได้
อืม อืม ใช่
นะก็คือจะบินเคเลียสี่ตัวนะครับ
อ่า
เราจะให้โหวตว่าจะเอาตัวไหน
อ่า ตัวไหนบ้าง
จะมีเวลาโหวตจนถึงปีใหม่เลย
ปีใหม่เลย
ก็คือพอถึงวันจริงเราค่อยมานับดูว่าอันไหนได้เยอะสุดเราก็จะเอาอันนั้นมาแจกนะ
ใช่ อ่าครับ
ก็จะมีสี่ตัวก็คือมีโทรี่นะครับ ที่เป็นนก
อืม
นับนกเหมือนโชโคโบะนะครับ แล้วก็มีโคโค่นะครับ ที่เป็น
โคโค่เป็นเรดแพนด้า
และ และคูณเอา
เออเอาละ
red panda red panda
ไม่ไม่รู้เหมือนกันผมนึกว่าเรดแพนด้า
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ่า
โคโค่นะ แล้วก็มีกวางนะครับโทร
อ่าโอ้โหแล้วก็มังกร
แล้วก็นี้อเมเซอร์อัสซวมอัสโซเมียร์มันอ่านยากเหมือนกัน
เออเออ
แต่ว่าเป็นมังกรเกาหลีนะ อันนี้มังกรเกาหลี
เออใช่
ส่วนตัวแอดมินชอบตัวนี้โทร
<laughs>
นะ
ผมชอบเลแพนด้า <laughs> อ่า
<laughs> ก็เดี๋ยวเราจะทำโปสเตอร์โปสเตอร์แล้วก็ประกาศให้เริ่มให้เริ่มโหวตกันนะก็คงสัก
อ่า ไม่นานนี่แหละครับ
<coughs> ใช่ไม่นานวันนี้พรุ่งนี้แหละ นะ
อืม
ก็สำหรับตัวจริงก็คงรู้กันไปแล้วนะครับมีสามคนนะครับถ้าจำไม่ผิดจะมีคุณ สิบสี่ดีกรีเป็นที่หนึ่ง
อ่า
นะแล้วก็ที่สองนี่เป็น
อ่าที่สองก็คือเทพ
เทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ด
เออเทพซ่าศูนย์เจ็ด
แล้วก็อันดับสามก็จะเป็นอ่านันมาสเตอร์ใช่ครับผมก็
อ่า นัสมาสเตอร์ เออ
คิดว่าคงเสียสี่สิบดีกรีนั่นแหละนะ <laughs> เพราะว่า
<laughs> นั่นสิ
คนนี้นี่ติดตามเพจเราตลอด
อ่า
โอเคครับผมงั้นสำหรับ
เดี๋ยวก็
การแจกรางวัล Bhaeko
ใช่ก็จะมีอีก part หนึ่ง
อืมใช่ก็จะมีอันหนึ่งก็คือเป็นอันที่
ก็จะมี อีกอันหนึ่ง แจกสำหรับ
เราแจกรางวัลที่เป็นรางวัลอันนี้ที่เราปลดล็อกกันไปเนี่ย
เออก็คือตัว
นะเดี๋ยวเราก็จะมาแจกกันต่ออีกวิดีโอนึง
อ่าเดี๋ยวมาดูอีก part สอง part นี้ก็จบแค่นี้นะครับ
ใช่ใช่วันนี้ก็จบแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ